โยสวัสดีครับ Welcome to my channel นะครับ วันนี้เราจะมาเจอ ROM กันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะทำอะไรกันดี แน่นอนครับ วิ่งกันตรงนี้คือ <laughs> หอคอริดอร์นะครับ หลังจากอัพ patch มาใหม่เขาบอกว่ายากขึ้น ทีนี้เราเลยต้องมาพิสูจน์สักหน่อยว่ามันยากจริงหรือเปล่า มา ลองกันเลยดีกว่า ไม่พูดมาก ปกติแล้วใช้แอดลงทุกครั้งผ่านสบายๆ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นอย่างไร ปึ๊บ อ่ะ ลองสิ ปั๊บ มันจะยากกว่าเดิมยังไงเนาะ ปั๊บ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 อืม หน้าตาก็คล้ายๆเดิมเนาะ ดู item สิ มี item แปลกๆมาหนึ่งชิ้น อะไรวะ เอาเฮ้ยไอ้ยา ตัวปั๊มเลือด ใช้ฟรีแล้วหนึ่งอัน โอเค ทีนี้ช็อตนี้เราต้องหาทาง หาทางอะไรไพ่ทาโร่อะเห็นเขาว่างั้น ลองดูสิเป็นยังไง ปุ๊บ อันนี้คือทางออก โอเค เรายังไม่เจอไพ่ทาโร่นะเราก็มุดดินก่อนเลย ปกติต้องแอดต้องมุดดินนี่ก่อนขั้นแรก ความปลอดภัย ปึ๊บ ช่องนี้เอา monster monster หายตัวก่อนสิ ปกติก็คือแอดชิวๆอยู่ละ จัดเลยแล้วกัน นี่เนี่ย ต่างกันตรงไหนเนาะ เก่งขึ้นหรือเปล่า เอ อ่ะแต่ได้แต่ได้ข่าวว่าไอตัว monster ที่เป็นไอตัว black hole มันหายไป ซึ่งก็น่าจะดีขึ้นนะ black hole มันยากมากเลย อืม ดู ซื้อของห้องเป็น secret เหรอ ตังที่ให้มามีอยู่ สองพันแปดร้อย อ่าโอเคอะไร หา Valkyrie อุ้ยอากาศ Valkyrie แพงขึ้น โอ้ my god งานงอกไง แพงขึ้น ปึ๊บ โอ้โห แพงขึ้น อือหือ ราคาแพงกว่าเดิม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ ยังไง ยังไง ปึ๊บ อืมป๋ากำลังจะมาคอริดอร์ซิว่าจะผ่านยากหรือเปล่า
ถ่ายคลิปเหรอ
โอเค ถ่ายคลิปอยู่ครับ อ่า แล้วเปิดแผนที่เหมือนเดิม ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ ดูสิ มีห้อง monster สองเหมือนเดิม บอสสอง โอ้ แต่ประเด็นคือห้องกระดับกับดักหายไป กลายเป็นห้องอะไรสักอย่างเนี่ย ดูสิห้องอะไรวะ ห้องการ์ดทาโร่ครับ ไอห้องนี้มันเป็นยังไงนะ ดูสิเกิดอะไรขึ้น โอ้ มีให้มาเลือกสามอัน อะไรเนี่ย มีสามร้อย เหรียญ มีอะไรเนี่ย ได้รับอะไรเกาะปะเนี่ย อันแรกคืออะไรเนี่ย เพิ่ม damage เหรอ โอเค เราเอาอะไรดีนะ เอาเป็นเพิ่มตังค์ หรือว่าเอา draw การ์ดใหม่ ผมต้องสุ่มอีกต่างหาก โอ้โห ยาก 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 ปึ๊บ อ่า นี่สิ ได้อะไร <laughs> ได้ อะไรไม่รู้อะ เก็บไว้ก่อนกัน ปึ๊บ แล้วไงต่อ เล่นในการมาละ อ่า แล้วก็แสดงว่าเราต้องผ่านบอสหนึ่งครั้งแน่ๆ โอเค โอ้ยากตรงนี้แหละ ต้องผ่านบอสทุกทุกชั้น ชั้นละครั้งแน่ๆเลย ปึ๊บ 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 อ่า monster ก็ยังชิวๆธรรมดา กดไป กดที่ไป แจกเข้าไป เอาให้อิ่ม นี่แน่เอาให้อิ่ม
แล้วพวกนี้ทำอะไรได้อะ
นี่อ่ะ พวกนี้ทำอะไรได้ ให้เราปาพิษใส่ให้อิ่มเลย อืม monster ก็ยังธรรมดา ครับ monster ยังธรรมดาอยู่นะ เราก็แจกพิษไปเรื่อย นี่เราก่อนนะ
ทำไมตัวนี้อึดจัง
ใจเย็นใจเย็น
มันชื่อคิสอะไร
ใช่ ชื่ออะไรนะ มารีนเหรอ นี่แน่ แจกพี่ไปก่อน แจกพี่ไปก่อน นี่แน่ เราได้ กุญแจมาสองดอกละ แสดงว่า แบบใหม่มานี่มันจะต้องผ่าน monster สองอันอย่างน้อยๆ ส่วน key สุดท้ายต้อง ไม่ไปไพ่ทาโร่ตามที่เขาล่ำลือว่าไพ่ทาโร่มันมีแจก key ด้วย หรือกุญแจนั่นแหละ หรือเราก็ต้องหาการ์ด Valkyrie มาตบบอส สักตัว โอเค เราก็ต้องไปตบบอสกันก่อน เมื่อกี้เราซื้อ Valkyrie มาละ เราพร้อมสู้ ลุย แปลงร่างเลย ปุ๊บ อยู่ไหน ซัดเลย อ่ะ เฮ้ย เอาให้ทำไมเป็น monster ตัวนี้ล่ะ ไม่เอา นี่แน่เราต้องจัดการก่อนโอ้ยไม่สะเทือนไม่สะเทือน ได้ไหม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 โอ้ยได้โอ้ตายแล้วก็ ฟื้นพอดีเลยโอ้ตาย <laughs> โอเค ซึ่ง กับการ พบกับคอริดอร์แบบใหม่แล้วแสดงว่า เราจะต้องจัดการ monster สองห้องอย่างน้อยแล้วก็บอสหนึ่งห้องอย่างน้อยๆเพื่อที่จะเก็บกุญแจผ่านด่านต่อไป ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แสดงมันยากขึ้นอีกหน่อยนึงเนาะ โอเคงั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวเรามาลองของจริงกันอาทิตย์หน้าวันจันทร์ งั้นก็วันนี้ จบคลิปดีกว่า สวัสดีครับ